สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนสุหมกสุบอนผู้พ่อก็ช่องน้องอัมพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะไปหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะไปน้องกันพี่น้องพี่น้องเอ้ยน้องอัมกำลังจะไปหาเห็ดแม่ตานะเอามาแล้วอานะ เอ้ยคิดว่าได้ล้วงหลายๆ แม่ตาอันใดเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เป็นชื่อน่ะ
มันหักก็ออกเนาะอาเนาะ
แม่น
เออ
คนดินมือแรงมืออื่นพุ่มจะออก
เห็ดก็ให้แดงนะบ่ออกบ่
สบายดีสุขุ
จ้า
แม่ตาก็ขึ้นแต่หน้านะกับไปหาหน่อไม้ ดอกเห็ด
เห็ดปวกจิกเนาะ
แม่เห็ด
มันจะเป็นอะไรเห็ดปวกหยัง
คนหาก็
เห็ดปวกดำ
ได้เห็ดปวกกับได้เห็ดแดง
เห็ดแดงพี่น้องเอ้ย
ที่เมื่อแกงใส่หน่อไม้
เออหาหน่อไม้พ่อ
หน่อไม้ก็ได้สี่หายอด
เอ อ หาก็ขึ้น
แกง
FC น่ะบอกเฮาว่าไปแอนไปเขาซองน้ำบาวมิดอ้าวเขาซองอะไรวะเขาอนุญาตนำละลายเด้อว่าอันดำหน้ากับเฮี้ยงกันนี่แหละว่ะ
แม่น
แต่ว่าบ่ได้มีไผไปหาไผเออ
อ้าวแม่ตาก็ยังเบิดมือว่านได้คลิปเดียว
ว่านี่นะ
แต่ละมื้อน่ะได้คลิปเดียวสิว่านั่นได้จ้ะ
บุกนำนา
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ FC ทุกท่านว่ะพี่ป้าน้าอาสุทุกคนเพราะว่ามันบุกน้ำมันย่านบ่ทันน้ำทัน
แม่น แม่นแม่น จักทนะจักบ่ทนะหมู่เพิ่นแล้วเลย
หมู่
เออเพิ่นยังเอิงเติงอยู่เออ
เจ้าว่ายังทงลุ่ม
เออนั่นแหละยัง
แต่ทงนี่นะยังแต่ตะกร้า
เออ
ทงลุ่มติหากะลง
กับหน้าอันมันเท่าแล่นครึ่งแล้วหรือยัง
เครื่องหากะเครื่อง
เออ
นั่นน่ะสิว่านั่นได้จ้ะโฮมกันยังเป็นถงบางใหญ่
เฮานี่นะเศร้ากว่าอันให้น่ะ ยังเอ็งเต็กเอ็งเต็กอยู่เลยนี่น่ะ
คือกัน
สาวยังสาวยังมื้อนี้น่ะไปเอากะแม่เฒ่าอ่อน
ห้ามือดำมีสองคนดำสามคนดำ
โอ้ยว่ะ
หนึ่งแค่บ่
เพื่อสิแล้วบ่ได้ง่าย
ไปพี่น้องไปหาเฮ็ดไปเฮาก็ได้
ปล่อยดำไปแหละ
เออนะแม่น
ผู้ใด
ไปพี่น้อง จ้าแม่มี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นเฮ็ดพี่น้อง นี่นี่นี่
น้อยๆคือน้ำ
โอ้ยบ่ได้ดอกใหญ่แน่ได้
ดอกง่ายแล้ว
เนี่ย มันใหญ่นะได้
เออดอกใหญ่เลยเนาะพี่น้อง
แหกมานแหกมาน
กระตุ้นกระตัน
เฮ็ดกระตันคิดว่าได้เฮ็ดปวก สามดอกสี่ดอกนี้
เออ
หาไปหาไปพี่น้อง
ดอกนึงนี่
เออ
อันยังก็ตาบุญมาบนดวงได้
อิ้วคิดว่า
ก็ได้เกียร์กระตัน
แม่นคิดว่าเพิ่นได้เฮ็ดปวก
นู่นโพดอันจะได้ในหมกนี่
มาแล้วพา เอาเฮ็ดกระตุนกระตันมาให้เบิ่งพอว่า พี่น้อง
อันหมูได้เฮ็ด
เลาะนำกันพี่น้อง ตัวพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
เฮ็ดนำกันเด้อพี่น้อง
นี่สอง
เฮ็ดพี่น้อง
เอาเก็บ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 
เก็บแม่
ตัวเนาะนี่นี่นี่ทางนี้ก็ แตกบ่เลยนี่
เอาก็ได้แล้วจังว่าเหยียบรวบ
เอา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 เก็บเก็บเก็บ
เขาบุญมาไปใส่เนาะ
บุญมายังเลาะ
เออนะแม่
เก็บเห็ดเก็บเห็ด บุญมาเอ้ย เก็บเห็ดเก็บเห็ด
บ่เห็นหยังดอก
<laughs> มีแต่เลาะพุ่น
นี่เลาะถ้าบุญมาพุ่นน่ะ หมู่เห็นเห็ดก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
จักเพิ่นพ่อไผอะนะ พุ่นจักเพิ่นพ่อกับไผ
นั่นเพิ่นพ่อหมู่พุ่นแหละ
แม่น พุ่น เอาเก็บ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  จักไผเนาะอันนั้นยางมานำหลังกันแน่อันนั้น เฮ็ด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  บ่หลาย จัก หารถมาหยาดรถ คันมีหลายก็เก็บ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ จุ่มบ่ กำลังออกพี่น้องเอ้ยกำลังพ้น นี่พี่น้อง ทางนี้นะ นี่พี่น้อง เอาขวดขึ้นไปเนาะ แต่ก็มีเนาะ ตัวนี้ มีสามสี่ดอก กินก็จะฆ่าหน้าก็จะคิดอะไรหันแล้ว
กินก็จะฆ่าหน้าก็จะเฮ็ด เขาจะมีเงินเขาจะซื้อกิน
แม่น เอาบ่มีเงินเขาก็มาหาเอา ทำไมก็เก็บพี่น้องเอ้ย เฮาบ่จักบ่มันออกเฮาน่ะ ให้แต่ย่างซื่ออันนี้น่ะเขียบบังเอิญซื่อๆได้จังเขียน เอาพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย พอองุ่นน่ะเมื่อแล้ว
บอกที่เมื่อบ่ก่อนบ่หรือว่าไม่ได้
บ่ได้ว่าเอาเมื่อก่อน เบิ่งโมงละ1 โมงแล้วว่าซั่น เอาโทรศัพท์ให้แล้วก็ย่าง หึ ไปไหวๆแล้ว ฮอดยามกินข้าวแล้วได้เธอน่ะ
ถ่ายแล้ว
ถ่าย เห็นบ่
ถ่ายไม่ขึ้น
จุ่มบ่ หลายบ่ โอ้ยเฮาอันขุดบ่เลิกเนาะแล โอ้ย ละหักขนาดฮะ
มันงาม
หึ งามบ่ พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอันเอื้อยอีกก่อนแม่มี่นะกวดออกคักในพี่น้องอ้าโตพี่น้อง ปาดโตสมงามแท้อันนี้นะ
มีหมานมีหมานเด้
มาอันนี้แม่มี่นะพี่น้องเอ้ยปาดโต
ถ้าบ่มานเมื่อผู้มีก็หายเด้หากินบ่กุกปากผัวบ่ซะ
อุ้ยโห พี่น้องเอ้ย มันกระโดดกระเดียเนาะพี่น้อง พอดีกรุ๊บเนาะอันนี้นะเนาะ
พอได้พออนนท์ช่วยใช้หลักเมื่อป้าอีกเนาะ
สงสัยแล้ว พี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ได้ห่วงลูกห่วงเมียเพิ่นได้เนาะ
โอ้โห
เพราะอนนท์น่ะเพิ่นบ่ได้ห่วงลูกห่วงเมียบ่ญาติผู้บ่าวมาหลัดบ่เนาะ
เมื่อแล้วเมื่อไวแล้ว ยาเขาแล้วว่าสัน
เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ต้นบ่อยากได้คันมีเห็ดเก็บ
เคลียร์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  โอ้มวนเนาะหาเห็ดมัน โอ้ยคำมากับเจ้านี่แหละ เฮาสิบ่ได้กิน เฮาบ่ได้เคยมาทางนี้จักเทื่อเลย ดอกน้อยๆเนาะ
คือเสียงเอ้ย
เพิ่นเอิ้นบ่
คือเสียงแต่ตัว
เจ้าแล้ว
บ่เสียง ตะดวง ตะดวง
แล้วซะ
เสียงเอ้า
ผู้เขาหมักเยื่องเนาะ
เขาเงี้ยนี่แหละมึงมันจะทันคิดมึงเขาเนี่ย
แม่น
เขาไปเฮ็ด
มันออกทางได้แน่นี่นะ
ข้างหลัง เลาะไปแล้วข้างหลัง
ทางหลังบ่ เฮาเราบ่รู้จักเนาะ ทางหลังบ่ พี่น้องเอ๋ย นี่นี่นี่ ม่วนแท้มันนี่นะ เนาะ นี่พี่น้องกำลังกุบพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ๋ย โอ้โหโอ้
เฮ้ยสายมากันเถอะ
โอ้ โทรศัพท์ก็หลุดมือซะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยผืนแห้ง
เห็นบ่ทางนั้นน่ะ
ผืนแห้ง
พื้นแห้งพี่น้องเอ้ย มาแต่ไม่มีมันนี่นะ
ผืนแห้งพี่น้อง
แม่น
ฉันล้วนๆเลี้ยๆ
อิ้ว
ฉันล้วนๆเลี้ย
สิโหสิไปเอฟพี่น้องเอ้ย
ๆจับรุดมือฉันล้วนๆเลี้ย
เพราะว่า แม่นโทรศัพท์จะหลุดมือ อันซ้ำไปพ่อบ่าวพังเล่ามือทบิดแหละ ไปพ่อกะจับโทรศัพท์ก็จะหลุดมือ
ฉันล้วนๆเลี้ย
สั่นแล้วเลย บ่สั่นอะไรเนาะเฮาบ่เคยเฮ้ย ไปพ่อคนดังบ้านนี่ โย่มันก็ตื่นเต้นนะว่าโอ้ยโทรศัพท์จนหลุดมือ อันนี้ว่าตามความจริงได้
ล้วนๆเล่น
คือแบบนี้
พอจนบ่ถือซ้ำหนาใจยุบหนาไปซ้ำหลัง
ตามหน้าตามหลัง
ดอกเห็ดยังเนาะ
แม่นยังน้อย
มันไม่ใช่ทำดอกนี้
มื้ออื่นลูกจะดึกๆโลดมื้ออื่นนะ
มันเขาจะเอาอย่างนี้เอง โอ้ไม่มีนั่นติดเลย
มื้ออื่นสิไปปลุกเด้อมื้ออื่นเด้อ เห็นบ่เห็นบ่ หากระพุ้น เด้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  พี่น้อง
เห็นดอกอะไร
เห็นเห็นเห็น
โอ้ไม่มีนั่นติดเลย
น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้อง ป้าพี่น้อง ป้าโตพี่น้อง ป้าพี่น้อง อุ้ย เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นนำกันอยู่บ่ นี่พี่น้อง ใบไม้กันเนาะ ผู้พี่น้องเอ้ย มันเหมาะเลยกับการถ่ายคลิปของข่อยนี่ เอ้ย เมื่อไรบ่เนาะตะดวงนี่เนาะ
เลาะเลาะไปเถอะมี
เห็นอยู่บ่
ลงมาเขาจะถ่ายคลิปลง
โอ้ยหาเราถ่ายเราถ่าย
มันก็เป็นกันหน้ามันนี่ เขาซักเรื่องอยู่ห้างเขา เห็ดไปบุญ
แม่นแล้วนะ ม่วนได้เก็บเห็ดมานี่เนาะ ให้พระบรรยายเองพี่น้องเอ้ย บ่อยากว่าหลายบ่อยากว่าดังยันเข้ามาเห็น
มาเก็บของ
เอ้
เขาจะเก็บของเขากระตา
เนาะแม่นได้เอ้ย
เขาเจ้าได้
กระตากระเจ้าเนี่ย เฮ้อ โอ้
โอ้ยก็เดี๋ยวว่าเมื่อน ยังมาเฮ้อยังว่าคือมีเสียงกระด้วง
ฮิว
หัว คือได้ยินเสียงตะดวงเพิ่นคือว่า เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
โย่ บัวเมื่อไรเฮ้ยได้เนาะ1 โมงแล้วว่าซั่น
มากินก่อน
อืม
มันเปิดคลิปอยู่
ยัน หึ
มันเปิดอยู่บ่
อืม ของคนเป็นคนเวียกคนงานอยู่แล้วเนาะ เห็นบ่ สิโทรปลุกเด้อ นี่แหละ สิโทรปลุก
โทรหาไป โทรหาแม่
ฮิว
โทรหาแม่เจอลูก
อืม
โทรหาแม่
หิบมาโลด
เขากำลังว่าตาดวงเมื่อ
อันนี้พี่น้องเอ้ย
มาหลัดแล้ว
นี่พี่น้องยังอยู่พี่น้อง
จักผู้บ่าวสิมาหลัดหรือสิไปหลัดผู้บ่าวเด้อวะ ตาดวงเมื่อปะเลย
อืม
มาหากินก็มีเวลาได้เพิ่นน่ะ
อืม
คนราชการนั่นแหละ
<laughs>
คือเฮาถ้าเฮาบุคคลบ่แม่นคนราชการ
ก็แก่พวกเกิดมาเบิ่ง
โอ้ย
อืมจนเขาสิมือแล้ว ว่าเจ้าน่าสิมือ
พอถามเมียจะหัว
มาจับโทรศัพท์ให้นี่
มา
ละเมื่อแล้วว่าซั่น1 โมงเลย
ห่วย มาพ่อเฮ็ดระบบเลยเนี่ย
อืมมาพ่อเฮ็ดเลย หลักเฮ็ดเฮ็ดตะปะตะดวง
น่ะ เฮ็ดก็ได้หน่อไม้ก็ได้
ไปหาอันอยู่กระตาก็จะ
เฮ็ดก็ได้ หน่อไม้ก็ได้
เมียเพิ่นเฮ็ดเต็กค่ะ
เนี่ย
เก็บเอาในขี้เหนียวเมียเพิ่นค่ะ
บ่
เมียเพิ่นย่านบ่ได้หลาย
จังได๋มันสิได้น้อย จังได๋มันสิได้น้อย
ดีใจหลายพี่น้องเอ๋ย
ฮุบขี้เหนียว
พ่อเฮ็ด
เหนียวสิยกใส่
ไผมาพ่ออยู่นี่
เพิ่นเมียเพิ่นนี่แหละ
เมียนี่แหล้วมาพ่อก่อนนะ คิดว่าผัวน่ะเมื่อแล้วพี่น้องเอ๋ย
คิดอยู่ที่จะลงมาลงมาพี่
มันเขาก็
น่ะ
เลาะลงมาเลาะลงมา
จิ้มเอาจิ้มเอาอย่างเดียวเลย
จิ้มเอาอย่างเดียวจะบ่มีคำบรรยายพี่น้องเอ๋ยให้พระมันบรรยายเอง
มีอยู่บ่คือบ่ทันเห็นจักดอกเลยหมู่คือจิ้มเอาจิ้มเอาเฮาก็บ่เห็นจักดอกเลยว่ะ เน่ๆๆๆ เน่
แค่ทำได้
ๆดอกน้อยๆเน่ๆๆ
ฝรั่งตกยุ่น
นี่ว่ามาพี่ก่อนนี่
ฝรั่งตกยุ่นบ่เห็นหัวดอก
อืมบ่เห็นดอก
เขาใช้เมายุ่นมา
อิ ว
เฮ็ดเพิ่นมาออกอยู่นี่บัดนี้ลงคลิปมันก็เจ้าก็สิมาหาหลายแล้วเฮาบ่พอลงอีก
บ่อื่นลง
4-5 มื้อเจ้าก็จังลงนี่ลงก็เจ้าก็บ่หาหลายแล้วนี่มื้ออื่นนี่ มื้อแรกนี่ก็บ่ฮอดมื้อแรงมื้ออื่นนั่นนี่
หาแล้วเนาะ เห็นดับเขามาหาก่อน
ดอกก็น้อยๆเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดปวกหยังเขาเอิ้นนี่นะดอกน้อยๆนี่
เฮ็ดปวกน้ำแกงเด้
ปวกน้ำแกง ฝนตกหลายเนาะน้ำแกง น้ำแกงเริ่ม
บ่ได้แต่เก่าเฮ็ดปวกน้ำแกงเฮ็ดปวกมันออกแล้วก็น้ำเฮ็ดออกแล้วก็
มึงเนี่ย ซัมพียาวาย
แกงเด้
สัมพีหยาไหว้ว่าซั่นโอ้ย
เพราะว่าจัก
แล้วจังไปเว้าฉันสั้น
ยุงแน่จักหยังแน่
เนี่ยก็
สัมพีหยาไหว้ว่าซั่น
เห็นเขาน้ำปลา
นั่นแหละเนาะอยู่ป่าอยู่ดงว่า
เห็นน้ำปลาเขาที่ตื่นแบบนี้
นะนี่ดอกนี่โอ้ย
ดอกก็น้อยน้อยเนาะ นี่แหละ โอ้ยมาบุเสียเที่ยวแล้วมัน
โอ้ยมันคือเจ้าอยู่ก็เมื่อเสีย
เมื่อเสียเที่ยวหั่นแหละ
หมูฟังมาพี่มาพี่
บักรอดบักรอดเอาไงบักรอด
ออกเลยลูกออกเลยลูก
เขี่ยเฮ็ดเขี่ยเฮ็ด เฮ็ดห่อนก็ไม่ได้หาไม่ได้มากวนอย่างเดียวบักรอด
เพิ่นได้แต่มากระทุน
ไปห้องมาพี่มาพี่แบบ คือสัตว์ของนอกผู้ไวๆ
โอ้ค่อยออกไปบ่
เจ้าบอกเสียเอิบน่ะ เฮ็ดดอกน้อย
เห็นอีกได้เด้อทางนี้ก็ได้ ได้กลางกระตา
นี่ น้ำใหม่
ทางน้ำไม้
น้ำใหม่ก็เอาพี่น้องเอ้ย
สมาปีหูผึกเห็นยังเอานั่นว่าซะมาหากินเนาะเหมือนมาเฮ็ดนะ
เฮ็ดกะ
เฮ็ดกระดอกบางใหญ่เติบได้ เอาเห็นสองสามดอก นะ
เขาบอกเคลียร์ก็บ่เห็นได้พี่น้องเอ้ย
นะ
เฮ็ดยามนี่มันก็ยามนี่แหละเฮ็ดยามนี่นี่
ดอกก็น้อยน้อยเนาะ ดอกไม่ใหญ่
มันดอกน้อยเด้ บ้านก็ดอกน้อยๆคนบ้านก็
บางคนที่ถามว่าอยู่ไสอันนี้นะบ้านนาบอมาหารถ จะหน่อยลงคลิปไป
เนาะ มันได้บอก
จะหน่อยก็จะถามว่าอยู่ไสหาเฮ็ดออกเลย
หัวโมงบ่
ห้วยโมงตายห้วยโมงบ้านนาบอ
หอยเอ้ยเหยียบเนื้อเนาะ
มาหารถ
จักเอื้อยจักตะดวง
ไก่สีเมื่อก็หากเห็นน้ำมูสองสามดอก
เฮ็ดได้ไอ้บ้าน เฮ็ดเห่า
เฮ็ด
ว้าว
เฮ็ดเข้า
วาสนา
หากระบาด
ลายมือ
หมูเห็นเฮ็ดนุ่มๆผู้ น้ำกระตา
เพิ่นน่ะได้แต่เฮ็ดเห่า
เฮาเห็นเฮ็ดเท่าสองสามดอก
น่ะข้างกระตาไปนะก็มี
นะ เก็บเฮ็ดเด้อ เฮ็ดกระโบหลายดอกสองสามดอกเฮ็ดเท่าดีกว่า บ่เสียเที่ยวมาแล้วมันนี่ก็ได้ นี่น่ะ เท่ากันยังกินได้อยู่ เก็บเห็ดก่อน โชคดีอยู่ใกล้สิเมื่อก็ยังเห็นเห็ด สองสามดอก
เฮ็ดหยัง
เห็ดปวกนี่แล้ว นี่นะ
ตั้งกล้องไว้เลย นี่ กะอวยมาครับอันไม่มีนะกว่า
ซูมเห็ดแล้ว
เอ อ มาพี่น้องเอ้ย หัวควันอะไร
เฮ็ดข้าว
อืม
แล้ว
เฮ็ดเท่าติ
วาสนาเฮ็ดข้าว
อืม พี่น้องเลย เก็บเห็ดปวกพี่น้อง
พอได้แกงอยู่เนาะ
ชุดๆเขาต้องขุดเลิกๆเผื่อเอาตีนมันพี่น้องเอ้ย
อันนี้เอาเสียมมาเมื่อหน้าเนี่ยเอาจกมา ขุดเอา
ถ้าไม่มีดูแม่มีสิถือมานำบ่จก สิถือบ่จกว่าซั่น
โอ้ยไปว่านั่นก็จะเอาโจกไปดินเลยไปจ้างรถแมคโครเขา
พี่ฟัง
ลงทุนไปจ้างรถแมคโครเขาโล
คิดว่าเมื่อมาสิบ่ได้จักดอกน้ำหมูสะดอกอันนี้ได้เห็ดปวกเน่า2-3ดอก
นี่บอก จ้างรถแมคโครมาจกให้แล้วเขามาปลูกเขาเลย
อืม โอ้แม่มีผู้อวยกล้องไปหาเราแน่
ทางนั้นก็เห็ดบ่
ได้บอกโอ้ย
น่ะทางนั้นแห้งหลายพุ่น
จุ๊บได้ของข่อยจุ๊บได้
น่ะ ของเราเป็นดอกจูบบานเฮาไปเห็นแต่ดอกบาน
ของเฒ่าคือเจ้าแต่เจ้าได้ เจ้าได้วาสนานั่นแน่จะได้เมียเฒ่า
มันบ่แซ่บ
ว้ายเพิ่นว่าอีกได้ เพิ่นว่ามันบ่แซ่บแท้เพิ่น
ดอกจูบมันบ่แซ่บดอกบานมันยังแซ่บเข้าเนื้อเข้าหนังดี
เพิ่นบ่เห็นพี่น้องเพิ่นเห็นแต่ดอกบาน เพิ่นก็เลยว่ามันบ่แซ่บ
พี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งใช้ละลายกว่ากัน
กระตาเพิ่นปะกระตากว้างเนาะพี่น้อง
เพิ่นได้แต่เฮ็ดเพิ่นได้แต่เฮ็ด ก็บ่เอาดอกนี่ค่ะ
ใส่ จูมงามแต่ขนาดพี่น้องเอ้ย
จงไว้อยู่
เอาองุ่นได้บ่เห็นน่ะ
เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาดอกจูมมันนะพี่น้อง
มันบ่แซ่บ
ขออนนุน
พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นเฮ็ดแล้วล่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องอ้ำหน่อยพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้น้องอ้ำหน่อยเนาะ
สิเมื่อแล้วพี่น้อง
แม่นตอนนี้เราก็สิได้กลับบ้านกลับเฮือนแล้ว
เลยเด้
ค่ำเลยเนาะ
จะไหนผู้อยู่เฮือนคล้องขาจะไหนจะหาย
เพิ่นว่าย่านผัวหาย
โอ้ยย่านเนาะพี่น้อง
คลิปนี้พอกันสันมีพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี